สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ หญิงนั่งเล่าไม่เน้นหญิงค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว จากที่ห่างหายกันไปนาน ก็คิดถึงมากๆเลย วันนี้ก็เลยมาชุดใหญ่เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของถามกันเอาไว้แล้วไม่ยังไม่ได้ตอบ ถือว่าวันนี้เราจะมาตอบคำถามเพื่อเราการจากที่เราเคยได้ให้สัญญากันไว้ว่าเราจะตอบกันเนาะ เอ่อ เราเริ่มแรกเลยแล้วกัน อันแรก ถามว่าหญิงชอบใช้ เอ่อ พวก บี บี ครีมตัวไหน จริงๆแล้วเป็นคนที่ เอ่อ หน้ามันมาก จริงๆหลีกเลี่ยงที่จะใช้ บี บี ครีมมาตลอดนะคะ แต่ว่ามี มี บี บี ครีมอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคมัน เอ่อ ค่อนข้างครอบคลุมนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องเสียเวลาในการแต่งหน้าแต่งตาอะไรมากมาย เพราะว่าเขามีประสิทธิภาพในเรื่องของการปกปิด หรือว่าทำให้ผิวหน้าเรียบเนียน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ค่อนข้างดี พอสมควรสำหรับใครที่เพิ่งจะแต่งหน้า หรือว่ายังไงยังใช้คอนซีลเลอร์ไม่ค่อยเป็น หรือว่ามีวิธีการลงพื้นที่รองพื้นที่ยังไม่ค่อยชำนาญมากนัก หญิงขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ Intuit นะคะ เป็น บี บี Cream Makeup มี นี่ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเขาเป็น five in one ซึ่งเป็นทั้ง Foundation เป็น Base เป็น Concealer นะคะ แล้วก็เป็น Moisture มี Moisturizer ด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันแดดด้วย ซึ่งสำหรับใครที่ยังใช้ เอ่อ พวกครีมรองพื้นกับคอนซีลเลอร์อะไรไม่ค่อยได้ หรือว่ายังไม่ถนัดในการที่แบบมาแต่งหน้าอะไรยากๆ หรือไม่ชอบอะไรหนักๆเนี่ย หญิงคิดว่าเนี่ย บี บี ครีมตัวนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่ไม่ชอบหนักหน้ามาก แล้วต้องการความปกปิดด้วย นี่ตัวนี้ค่ะ ก็หมดไปแล้วสำหรับ บี บี ครีมที่หญิงใช้เป็นประจำ ต่อมาเป็นเรื่องของแป้งค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปทุกคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็บอกอีกรอบแล้วกัน หญิงคนผิวมันมากถึงปานกลาง <laughs> ก็มากพอสมควร แต่ว่าไม่อยากให้หน้าหนา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เอ่อพวกแป้งที่มันไม่ผสมรองพื้น แล้วก็ค่อนข้างบางเบานิดนึง จริงๆนะ เพราะว่า เอ่อ เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบหนักหน้าเลยอะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนก็คือ ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า เป็นของ Skin Food ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าหญิงก็ ใช้ประจำเพื่อนซื้อมาให้แล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็เลยกลายเป็นติดใจเพราะว่าเขา เอ่อค่อนข้างที่จะ เหมาะกับคนที่ ผิวมันต้องการความกระจ่างใสแล้วก็อยากให้หน้าออกมา เอ่อ ดีระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบ ความบางเบาแล้วก็ กระจ่างใสด้วย อะไรอีกล่ะ ที่ถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลสิว เอ่อ จริงๆแล้วถามว่า หญิงมีประสบการณ์การเป็นสิวอะไรยังไง จริงๆแล้ว มีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า เรียกได้ว่า เศร้าทุกครั้งก่อนวันนั้นของเดือน จะเป็นสิวตลอด แล้วรู้สึกว่า หน้าตัวเองไม่เคยหายจากการเป็นจุดด่างดำเลย แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้วิธีว่า เฮ้ย ทำยังไงอะ ทำให้แบบ เวลาเราเป็นประจำเดือนอะ ไม่ต้องแบบ มาเป็นสิวอะ ซ้ำซากอะ แล้วแบบเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ไขยากนะ เรารู้สึกว่าเวลาที่เรา เวลา ที่เราจะแก้ไข อะไรที่มันอยู่ในข้างในร่างกายอะ มันค่อนข้างยากอะ เราก็เลย มาดูจาก อันปัจจัยภายนอกก่อนว่า อันแรกเนี่ยเรา อืม ผิวมันใช่ไหม แล้วผิวมันเราจะทำไงให้หน้าเราหายมัน ซึ่งวิธีของหญิงก็คืออาจจะ ล้างหน้าน้อยลง ใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงที่มันมีสารที่เป็นผสมน้ำมันอะทำให้แบบหน้ามันมันมากกว่าเดิม แล้วก็เวลาที่แต่งหน้าเนี่ยก็จะล้างหน้าให้สะอาดเลย แล้วก็ เวลาที่เป็นสิวเนี่ยก็จะ พยายามไม่บีบ แต่ว่าหญิงจะพิจารณาสิวอีกรอบนึงนะว่า เอ่อ สิวไหนที่แบบมันบีบได้ ก็จะ บีบ แต่ว่าจะพยายามทำให้ มัน เอ่อ ยุบเร็วที่สุด แล้วก็รักษารอยด่างดำให้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันก็ต้องรักษายากขึ้นมากไปอีกมากไปอีกอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบ พยายามรักษาเขาให้หายเร็วที่สุด ซึ่งเวลาที่บีบสิวเนี่ย ถ้าอยากให้มันยุบเร็วๆเนี่ย หญิงก็มีวิธีคือเอาสำลีเนี่ยไปจุ่ม กับน้ำร้อน ไม่ใช่น้ำเดือดนะคะ น้ำร้อน แล้วก็เอาไปแปะบริเวณที่เราเป็นสิว หลังจากนั้น เราก็นำครีมแต้มสิวหรือเจลแต้มสิวอะไรที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วใช้แบบโอเคดีอะ จุ่ม ไปที่ <laughs> จุ่ม แต้มไปที่รอยสิวที่เราเป็นสิว ตัวนี้แหละ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะดึงประสิทธิภาพของการที่ บริเวณที่เราเป็นสิวอะให้มันยุบลงมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้ยุบยุบเร็วอะยุบเร็วมากเลยแหละ เอ่อ ยังไงอะจะพูดเป็นวิชาการไงอะเดี๋ยวจะเข้าใจยากอีกเนาะก็คือว่าหมายถึงว่าเวลาที่เราเอาน้ำร้อนเนี่ยไปจุ่มบริเวณที่เราบีบสิวแล้วเนี่ย มันจะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ย มันลอยขึ้นมาอยู่บนหัวสิวอะ แล้วพอเราเอาเจลแต้มสิวเข้าไปแปะ ปุ๊บ มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการ เจลแต้มสิวที่เราซื้อมาเนี่ยมันดีขึ้นอ่ะ มันก็จะทำให้สิวเนี่ยแห้งยุบลง แล้วก็อาจจะรักษาตามรอยด่างดำตามปกตินะคะ ตาม เอ่อ ร้านขายยาต่างๆที่หรือว่าสถานเสริมความงามต่างๆ ที่เขาขายพวก เอ่อเจลแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะบอกว่าอยากจะแนะนำให้รักษาจาก เอ่อธรรมชาติก่อนเนาะสักประมาณ เดือนสองเดือนเนี่ย ถ้ามันยังไม่หายก็คุณอาจจะไปใช้วิทยาศาสตร์ช่วยดูอาจจะเป็นการเลเซอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่า แนะนำอยากให้ เอ่อลองวิธีการแบบธรรมชาติก่อน ไม่ว่าจะเป็นพอกหน้าเป็นเอ่อซื้อครีมธรรมดาที่มาแบบ บำทาตรงจุดด่างดำเราก่อนอะไรเงี้ยเพราะไม่อยากให้ไปเลเซอร์ไงเพราะว่า มันยังไงอะมันอาจจะทำให้ รอย จุดด่างดำอะมันเข้มมากขึ้นถ้าหากคนที่เคยเป็นสิวที่ชอบขึ้นที่เดิมแบบหญิง หญิงจะไม่เลเซอร์เลย เพราะว่า ถ้ามันขึ้นที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปเลเซอร์แล้วมันทำให้จุดตรงนั้นมันบางไงพอถึงจุดหนึ่ง ที่เราอาจจะคอลลาเจนในหนังหน้าด้วยความที่อายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยมันน้อยลงเนี่ย มันก็จะเป็นจุดด่างดำเด่นขึ้นทีนี้จะรักษายากแล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะคะ เอาแบบธรรมชาติก่อนเนาะแล้วยังไงค่อยไป เอ่อเข้าสถานเสริมความงามกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะไปประหยัดเงินด้วยแหละ เพราะว่าในยุคสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย มันก็อะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะแต่ว่าเรื่องความสวยความงามเราก็เข้าใจว่า เอ่อ เราก็อยากจะสวยอะเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความสวยก็ต้องมาคู่กับ ความพอดีด้วยเนาะยังไงก็ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามแล้วการสำหรับใครที่ ต้องการอยากจะทราบหรือ ต้องการความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถโพสต์มาที่ Twitter Facebook นะคะแฟนเพจ เอ่อ ทุกวิถีทางของนั่งเล่า My Name หญิงเลยแล้วกันเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน มันทำให้หญิงรู้สึกอยากที่จะนำความรู้อะไรที่หญิงมีนำมาแชร์เพื่อนๆไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยแล้วกันค่ะ หมดหมดของคลิป หมดเวลาของคลิปนี้แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าหญิงจะมีอะไรมาฝากอีก สวัสดีค่ะ